สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักการปลูกทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีข่า channel จะนำเสนอ การปลูกผักสลัดบัตเตอร์เฮดนะครับ ในน้ำนิ่งนะครับ ผักสลัดบัตเตอร์เฮดนี่ชอบอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นพุ่มสวยนะครับ ผมชอบเป็นพุ่มมันสวยมาก แล้วก็เป็นผักที่กรอบนะครับ อันนี้เราปลูกไว้ในถ้วยนะครับ เอาถ้วยรองฝาถ้วยครับ ฝาฝากาแฟนะครับ รองไว้นะครับ ดูรากครับครับ ใช้ฝาถ้วยรองไว้นะครับ เราปลูกประมาณสี่ถาดนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ อุดมสมบูรณ์ ด้านหลังก็จะเป็นฟิลเล่ Red Oak Red Cos นะครับ ถือว่าได้ผลนะครับ ปลูกไว้รับประทานเองครับเพื่อนๆ สวยงามครับ แล้วก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีกินตลอดนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขายครับ เพราะปลูกไว้หน้าระเบียงครับ ไม่มีโรงเรือนนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ เป็นพุ่มสวยนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยครับ